ดวงชะตาลัคนาราศีธนูนะครับ ก็ราศีธนูรวมไปถึง ลัคนาธนูดูได้ทั้งสองอย่างนะครับในวาระที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายนะในวันที่สองตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับ มีผล กับธนูเนี่ย นะก็ต้องบอกว่า มีในสองแง่มุมนะมีในสองแง่มุมอย่างนี้ละกันนะครับ ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือความรู้สึกนึกคิด ความคิดทัศนคติ นะครับไอเดียความรู้ นะครับอุดมคติต่างๆตัวตนของชาวราศีธนูเนี่ยอยู่ที่ดาวพฤหัสหมด นะฮะ ชาวธนูเนี่ย เป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้อยู่แล้วนะโดยพื้นฐาน เป็นคนใฝ่เรียนรู้เป็นคนชอบเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามแต่อาจจะเป็นเรื่องของศาสนาปรัชญา นะเรื่อง เรื่อง เกี่ยวกับวิชาการต่างๆเนี่ยนะครับ เพราะว่าราศีธนูเนี่ยเป็นธาตุไฟ เป็นธาตุไฟแล้วดาวประจำตัวเป็นพฤหัส เขาเรียกว่าเป็นไฟบัณฑิตไฟบัณฑิตเนี่ยคือไฟแห่งการเรียนรู้นะ เสร็จแล้วเนี่ย ดาวดวงนี้นะครับโคจรเป็นมหาอุด แต่อยู่ในเรือนมรณะ ถ้ายังไงนะเป็นมหาอุดในเรือนมรณะง่ายมากนะครับคุณจะเจริญต่างถิ่น ง่ายมากๆเจริญต่างถิ่นได้ดีจากการเดินทาง มีเกณฑ์จะไปแสวงหาความรู้ต่างถิ่น หรือนะครับไปได้องค์ความรู้ไปได้แบบ เขาเรียกว่า ตอบคำถามในชีวิตของตัวเองได้จากการเดินทาง นะครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปเที่ยวหรือเดินทางไปทำงานนะ คุณจะได้อะไรใหม่ๆในช่วงนี้ นะได้องค์ความรู้ใหม่ๆ ได้ความเป็นแบบ สิ่งใหม่ๆที่มีความหมายในชีวิตเนาะ มุมมองต่างๆนะครับได้มุมมองใหม่ๆที่อาจจะเปลี่ยนไปหรือได้คำตอบในสิ่งที่คุณนั้นสงสัยมานานคุณจะได้คำตอบนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าคุณมีเกณฑ์การเดินทางไปทำงานนะครับ หรือไปรับตำแหน่งนะ ไปทำมาหากินไปค้าขายอะไรก็ตามแต่ที่ เป็นการไปทำต่างถิ่นนะมีการเดินทางเข้ามาเป็นส่วนประกอบ นะครับ เตรียมพบกับ ความรุ่งโรจน์ได้เลยนะครับ คุณจะไปเจริญต่างถิ่น นะคุณจะไปเติบโต ไปเจริญรุ่งเรือง นะต้องมีการเดินทางไกลเข้ามาครับ อันนี้จะดีมากๆนะครับ หนึ่งเลยดูที่ดาวประจำตัว ดาวประจำตัวเนี่ยเป็นมหาอุดในเรือนมรณะเจริญต่างถิ่น สองนะครับดาวดวงนี้เป็นดาวเจริญพันธุซึ่งแปลว่าถิ่นฐานบ้านช่อง ที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะเห็นไหม มันมีเกณฑ์ถึงขนาดที่ว่าถ้าใครในช่วงนี้กำลังจะมองในเรื่องของการซื้อบ้าน ซื้อรถ โยกย้ายถิ่นฐาน เดินทางเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลง หมอแมนใช้คำว่ามีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ได้ใช้คำว่ามีเกณฑ์จะได้มาหรือมีเกณฑ์จะเสียไป เพราะ มันรวมหมดเลย อ่ะ เรามาขยายความกันเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จเช่นถ้าตอนนี้คุณมีบ้าน คุณอยากจะขายอยากจะจำนอง ทำได้สำเร็จนะครับ ถ้าคุณมีรถคุณอยากจะเปลี่ยนรถอยากจะขายคันเก่าทิ้งไป อยากจะเปลี่ยนคันใหม่อยากจะซื้อใหม่หรือไม่อยากซื้อใหม่ อยากแค่จะขายอย่างเดียวทำได้สำเร็จ อยากจะเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของทรัพย์สินถิ่นฐานบ้านช่อง เล่นแร่แปรธาตุโยกย้ายถ่ายเท ทำสำเร็จครับ ก็ดาวเป็นมหาอุดในเรือนมรณะ นะฮะ ในขณะเดียวกันถ้าคุณไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือจะขาย นะครับแต่คุณจะมีการเดินทาง ถ้าคุณเดินทางไปแล้วคุณมีความกังวลว่าไอ้ที่ที่ไปจะดีไหม ฉันจะโอเคไหมในการที่จะไปไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลใจ ไปแล้วดี คุณจะเจอที่ที่ดีนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยคุณจะย้ายไปแล้วเจอที่ดีนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ยานพาหนะนะครับคุณจะเปลี่ยนแล้วได้ยานพาหนะที่ดี นะครับ ซื้อเป็นมือสองก็ได้นะไม่มีปัญหานะครับ <laughs> เพราะว่านะดาว จิตใจดาวครอบครัวนะตกมรณะเป็นมหาอุดในเรือนมรณะ นะครับเรื่องของครอบครัวเหมือนกันช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้เดินทางนะครับกับครอบครัวหรือเดินทางไปหาครอบครัว นะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ พันธุเนี่ยแปลว่าคุณแม่ นะคุณแม่เนาะ แต่ดาวคุณแม่เนี่ยไปตกตำแหน่งมรณะเราก็อาจจะต้องถ่ายในส่วนของ ความหมายเรื่องโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะครับเพราะว่าเราทิ้งความหมายใดความหมายหนึ่งไม่ได้หรอกนะ ก็ระมัดระวังคุณแม่ มีเกณฑ์อาจจะเจ็บป่วย ไม่สบาย ในช่วงนี้นะครับ เจ็บป่วยไม่สบายนะครับถ้าเกิดว่าญาติผู้ใหญ่ของเราเนี่ยหรือคุณแม่เนี่ย นะจริงๆรวมถึงคุณพ่อด้วยนะแต่ว่าเน้นไปที่คุณแม่ก่อนเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะครับถ้าญาติผู้ใหญ่ของเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือคุณพ่อ ถ้าท่านอายุเยอะแล้วอายุมากมากแล้วเป็นแบบผู้สูงวัยนะครับควรจะดูแลใกล้ชิดเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับในช่วงนี้เนาะ จิตใจของเราล่ะดาวจิตใจเมื่อไปตกตำแหน่งมรณะแล้วจะเป็นยังไง นะครับช่วงนี้อาจจะมีเรื่องทำให้รู้สึกเสียความรู้สึกเสียใจใจเสียนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแหละอาจจะเกี่ยวกับครอบครัวอาจจะเกี่ยวกับ บ้านที่อยู่อาศัยอาจจะเกี่ยวกับที่อยู่ ยวดยานพาหนะนะครับอาจจะเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่แล้วแต่นะครับ นะญาติพี่น้องอะไรก็ว่าไป อาจจะมีเรื่องทำให้รู้สึกว่าเสียใจนะครับ ใจเสียเสียใจเนาะ ก็ดาวเนี่ยไปอยู่ตำแหน่ง มรณะ แต่ด้วยคุณภาพของดาวเนี่ยเป็นมหาอุดเนาะแสดงว่าภายใต้ความเสียใจหรือใจเสียนั้นนะนะครับเราก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเราก็ได้รู้สึกนะครับเรียนรู้ถึงสัจธรรมของชีวิตเราก็ได้เรียนรู้เราอาจจะเข้าใกล้ในเรื่องของศาสนามากขึ้นเราอาจจะเข้าใจชีวิตในมุมมองของศาสนาเพิ่มมากขึ้น พฤหัสเนี่ยแปลว่าศาสนาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับอาจจะเรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลง ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านการโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนแปลงยวดยานพาหนะเปลี่ยนแปลงด้านครอบครัว เปลี่ยนแปลงในเรื่องของจิตใจ นะ ทุกอย่างเนี่ย เข้ามานะเป็นการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูรวมไปถึงลัคนาธนูเนี่ยนี่ก็เหมือนจะเป็นจุดที่ทดสอบจิตใจเราเหมือนกัน นะครับ ว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรจากการที่ดาวดวงนี้เนี่ยโคจรเข้าสู่ภพมรณะ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่า หากคุณเนี่ยนะครับยังไม่ได้ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเกิดการเสียใจหรือสูญเสียอะไรแต่ ชีวิตของคุณกำลังจะย่างก้าวเข้าสู่การเติบโตแล้วมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือเดินทางต่างถิ่นแดนไกล นี่มันจะเป็นโอกาสและจังหวะที่ดีมาก จังหวะหนึ่งเลย ในชีวิตของคุณนะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับช่วงวัยของคุณช่วงชีวิตของคุณ ว่าคุณกำลังจะเจออะไรนะครับถ้าคุณมีการเดินทางเข้ามา นั่นเปรียบเสมือนว่ามันมีการแก้เคล็ดแก้ชะตาไปแล้วกว่ากึ่งหนึ่งนะคือเกินครึ่ง นะครับบางคนเดินทางแล้วเดินทางไกลอ่ะบางคนเดินทางไปต่างประเทศแล้วอ่ะ นะครับเกณฑ์การสูญเสียอะไรต่างๆก็น่าจะน้อยลงแล้วนะครับ นึกออกไหมอ่าส่วนบางคนดวงชะตาเขาเป็นไง เขาไม่ได้มีกำลังที่จะไปต่างประเทศแล้วดวงชะตาไม่ได้ไปทางต่างประเทศ ดวงชะตาโควต้าสัดส่วนของดวงชะตาที่เกิดขึ้นก็อาจจะมาเกิดขึ้นกับเรื่องของครอบครัวผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บของตัวคุณเอง ใครนะครับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูที่กำลังเจ็บป่วยไม่สบายมีโรคประจำตัวอะไรต่างๆนี้ เมื่อดาวประจำตัวเข้าสู่ภพมรณะนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังเนาะอ่าเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้ก็อาจจะมีกำเริบมาแต่ในทางกลับกันถ้ามีการรักษาจนเกือบจะหายแล้วนะครับมันก็จะหายนะจะสามารถรักษาหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ไม่ใช่ร้ายอย่างเดียวและไม่ใช่ดีแบบสุดโต่ง นะครับมันจะผสมผสานกันไป อ่านี่คือ การพยากรณ์ดวงก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่ได้มีดีแบบเลิศประเสริฐศรีหรือไม่ได้ร้ายจน ตกที่นั่งลำบากนะครับจะผสมผสมกันไปเนาะดาวคุณภาพดีแต่อยู่ในเรือนเสียนะครับก็ต้องถ่ายแบบนี้นะครับ ก็ขอให้มีสติในการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็เชื่อว่าคุณจะได้เรียนรู้นะในหลายๆอย่าง ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของชีวิต อุดมคตินะเรียนรู้หรือใกล้ชิดเกี่ยวกับเรื่องศาสนานะครับในช่วงนี้นะครับทำให้รู้ความหมายของชีวิตชัดเจนลึกซึ้งมากขึ้นขอเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ